โทรศัพท์มือถือ realme C75 ที่เวียดนามมีการเปิดตัวเรียบร้อยมาพร้อมกับชิปเซ็ต Helio G92 Max และบอดี้กันน้ำกันกระแทกระดับเดียวกับกองทัพเลยครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
ล่าสุดนี้นะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme นะครับ realme C75 ในต่างประเทศเป็นหนึ่งในตระกูล C Series ของทาง realme เนี่ยแหละ ชิปเซ็ตที่มาของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก็คือ MediaTek Helio G92 Max รุ่นใหม่ ที่ให้การเขาเรียกประสิทธิภาพในการทำงานที่ค่อนข้างดีเนาะ นี่การอัปเกรดมาจากตัว G91 นะครับที่รองรับเฉพาะ 4G เท่านั้นด้วย ในส่วนนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ 6.72 นิ้ว Refresh Rate 90 Hz Body ทนทานนะครับ ทนแรงกระแทกเป็นพิเศษนะ แล้วก็มาพร้อมกับ Armor Shell Tempered Glass นะครับ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับกองทัพที่เรียกว่า MIL STD 810H นะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นถึง IP69 ด้วย นอกจากนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว 45 วัตต์ด้วย โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกล้องหลัง 2 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังมี 3 ตัวเนาะ แต่บอกมาแค่สเปคตัวเดียวนะครับ และในส่วนนี้นะครับมาพร้อมกับAndroid 14 นะ realme UI 5.0 นะครับ และรองรับการ Reverse Charging ด้วย มี 2 สีด้วยกันได้แก่สี Lightning Gold นะ ออกทองๆหน่อย แล้วก็ Black Storm Night นะ แต่ยังไม่มีการเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการนะ ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรละกันที่จะแบบเฮ้ยเรามีความจำเป็นไหมที่ต้องการใช้โทรศัพท์มือถือที่ทนแรงกระแทกหรือแบบมาตรฐานระดับกองทัพอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ดีเหมือนกันมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งสำหรับคนที่แบบเฮ้ยซุ่มซ่ามหรือ activity แบบเข้าป่าผจญภัย มือถือที่มีสเปคประมาณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย